ตัวมะม่วงเราอยากให้คุณค่ากับเกษตรกรที่เขาส่งผลผลิตแล้วก็ทำผลผลิตดีๆออกมามะม่วงที่เราได้ก็คือที่ดำเนินนะครับราชบุรีเป็นแหล่งมะม่วงที่ดีที่สุดในประเทศไทยละครับ อยากให้คนทานได้มีความสุขที่สุดกับข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ดีมีสุขครับผม สวัสดีครับ ยุทธนายพิมพ์โสภาชื่อเล่นชื่อนิวครับเป็นเจ้าของร้านข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ดีมีสุขครับผมแรกเริ่มคือนิวเป็นลูกค้ามาก่อนแล้วก็คือมีโอกาสได้กินข้าวเหนียวมะม่วงตอนที่พี่เบสทำขายช่วงโควิดซึ่งเราชอบมากตอนนั้นเราก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่เบสแล้วก็นิวส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วก็เลยแบบได้แลกเปลี่ยนความรู้บางอย่างกับพี่เบสแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็น partner กับพี่เบส ตอนแรกก็เริ่มแจกน้องในออฟฟิศแจกผู้ใหญ่ก่อนเราก็ได้รับ feedback กลับมาว่าเขาชอบมันอร่อยก็เลยเชียร์กันให้เปิดร้านข้าวเหนียวมะม่วงปรากฏว่าก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อแล้วก็จองมากลายเป็นลูกค้าประจำเราเลยหลังจากนั้นเราก็เลยลองขายในแอปดูคนก็เริ่มสั่งมากขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักกัน ข้าวเหนียวที่เราใช้เป็นข้าวเหนียวพันธุ์สัมปะตองครับจากจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นข้าวนาปีตัวข้าวนาปีเนี่ยข้าวมันจะมีความแน่นไม่เปราะนิวมีโอกาสได้กินตอนที่ขึ้นไปเรียนที่เชียงใหม่ตอนนั้นเราไม่ได้รู้จักว่าข้าวพันธุ์เนี้ยคือข้าวพันธุ์ไหนแต่ว่าเรากินเรารู้สึกว่าtexture มันหนึบหนับมันมีความนุ่มร้านข้าวเหนียวมะม่วงส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะใช้ข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูกันเป็นส่วนใหญ่เลยซึ่งเรารู้สึกว่าตอนที่เราได้ทานข้าวเหนียวสันปะตองเราชอบ texture มันมากเราก็เลยอยากเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาลองใช้กับข้าวเหนียวมูนดูหลังจากที่เราลงน้ำมูลก็จะคนข้าวรอบหนึ่งเพื่อให้เม็ดข้าวมันแตกตัวออกจากกันเนาะแค่พอข้าวแยกตัวจากกันพอ ก็ตัวมะม่วงก็จะใช้เป็นในช่วงฤดูของมะม่วงเลยเพราะว่าถ้าช่วงนอกฤดูเนี่ยมะม่วงรสชาติมันจะไม่อร่อยเท่าตอนที่มันอยู่ในฤดูของมันที่ร้านใช้มีทั้งหมดด้วยกัน 4,000 เนาะก็จะมีน้ำดอกไม้สวนน้ำดอกไม้สีทองอกร่องทองแล้วก็อกร่องโบราณตัวนี้จะเป็นมะม่วงพันธุ์อกร่องโบราณแต่จะเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยลักษณะพิเศษเขาจะมีกลิ่นที่หอมหวานแล้วก็รสชาติเขาจะละมุนกลุ่มลูกค้าที่ชอบก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีอายุหน่อยแล้วก็ตัวอกร่องทองกลิ่นแล้วก็รสชาติเหมือนกันกับอกร่องโบราณเลยแต่ว่าลูกเขาจะใหญ่กว่าเนื้อเขาจะมีเสี้ยนน้อยกว่าแล้วก็ตัวน้ำดอกไม้สวนเนี่ยจะเป็นน้ำดอกไม้ทวายมันจะมีความหวานฉ่ำแล้วมันจะเป็นพันธุ์โบราณผิวของเขาจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าเนื้อของเขาเหลืองแล้วก็หวานมากก็จะมีผลผลิตทั้งปีเลยมะม่วงที่เราได้ก็คือที่ดำเนินนะครับราชบุรีน่าจะเป็นแหล่งมะม่วงที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ ใบเตยอ่ะมันจะมีหลายชนิดอยู่ส่วนตัวที่เราใช้คือใบเตยหอมตัวใบเตยหอมเมื่อก่อนที่ใช้ก็จะปลูกไว้ที่บ้านด้วยครับผมเราจะใช้ใบเตยที่แก่อย่างแรกคือเรื่องสีเลยจะเป็นสีธรรมชาติเนาะสีเขียวใบเตยเลยแล้วก็เรื่องกลิ่นหอมของใบเตยพอมันเข้ากับตัวกะทิแล้วก็ข้าวเหนียวผมรู้สึกมันเข้ากัน ส่วนตัวกะทิเราก็จะคั้นสดใหม่เขาก็จะมาส่งตั้งแต่เช้ามืดเลยเราใช้มะพร้าวแก่แหล่งที่ได้ก็จะมีที่อัมพวาดำเนินแล้วก็ที่บ้านแพ้วครับใช้วันต่อวัน วิธีการคั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการคั้นแบบคั้นแห้งก็คือคั้นจากเนื้อมะพร้าวเลยก็คือไม่มีผสมน้ำก็จะได้เป็นหัวกะทิแท้ 100% มันจะมีสัดส่วนของไขมันแล้วก็ความหวานของมะพร้าวอยู่แล้วมันจะทำให้กะทิตรงนี้เป็นกะทิสดที่มีรสชาติหวานมันมากๆค่อนข้างเข้มข้นเลย การที่รับจากสวนโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยมันก็เป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยทำให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ราคาตามที่เขาต้องการคุ้มค่ากับผลผลิตกับสิ่งที่เขาแบบอยากมอบให้เรา signature ของที่ร้านก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนใบเตยหอมเนาะเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นข้าวเหนียวขาวไม่ค่อยมีใครทำข้าวเหนียวใบเตยกันสิ่งที่เราแตกต่างจากคนอื่นก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเผาเราได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่พี่เบสไปญี่ปุ่นเขามีการเอาผลไม้มา burn ไฟพอมาที่ประเทศไทยเราก็ดูว่าเราจะใช้วิธีการนี้กับอะไรได้บ้างซึ่งเราขายข้าวเหนียวมะม่วงเนาะเราก็เลือกเป็นตัวมะม่วงนี่แหละเอามาใช้วิธีการเดียวกันมีการโรยน้ำตาลแล้วก็ burn ไฟมันจะได้กลิ่นความหอมความไหม้แล้วก็เกิด caramelize แล้วก็ได้ feedback จากลูกค้ามาลูกค้าก็ชอบ ก็จะมีหน้าร้านแรกอยู่ที่อารีครับผมตรงข้างตึกปิยวันครับผมอารีซอย1เลยถ้าในโซเชียลตอนนี้จะเปิดให้จองผ่านไลน์เนาะแล้วก็สามารถเข้าติดตามได้ที่ IG อยู่ดีมีสุข Mango Rice ครับผม